อันนี้ก็คือเป็นขนมหวานนะ ซุปรังนกเห็ดหูหนูขาว ทำง่ายนะคะ ก็มีแป้งมัน มีน้ำตาลทราย มีเห็ดหูหนู เอาไปแช่น้ำแล้วก็ ตัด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 เอากรรไกรตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะ ต้มน้ำแล้วก็เอาเห็ดหูหนูต้มลงไป เอา พุทรา จีนเม็ดเล็กกันนะ หั่นหั่นหั่นแช่น้ำก่อนแล้วมาหั่นหั่น แล้วก็มาใส่ เวลาเดือด เราเอาใส่เป็นลูกๆเขาอยากให้เห็นว่าเออนี่มันมุสาขนาดนี้นะ ที่เรามาทำอะขนาดเล็กกิโลละห้าสิบบาทนะ เนี่ยกิโลละห้าสิบบาท กิโลหรือครึ่งกิโลไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ เนี่ยห้าสิบบาท ก็เอามากินเล่นเป็นประจำ แล้วก็มาหั่นให้เป็นแบนๆอย่างเงี้ยนะใส่ อันนี้อยากให้ดูว่ามันเม็ดขนาดนี้ลูกขนาดนี้นะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปใส่เกลือไปนิดหน่อย เพื่อให้ตัดรส อืม ชอบหวานใส่หวาน แต่เราบ้านเราไม่ชอบกินหวานมากเราก็ใส่หวานปานกลาง อันนี้เดือดมากแล้วนะ พอแล้ว ดูว่าแป้งมันมันใส ถ้าบางบ้านเขาก็ไม่ใส่แป้งมัน ถ้าใส่แป้งมันมันจะเหมือนรังนกมากเลยเห็นไหมเนี่ย เออ มันจะเหมือนรังนกมากใส่แป้งมันอะ เห็นไหม สีสันสดใสสวยเหมือนรังนกไหมโอเค ไปทำทานกันได้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ ไม่ต้องซื้อเขาแพง เราทำเอง อร่อยกว่า อย่าลืมนะเอาเห็ดหูหนูแช่น้ำให้มันบานก่อนนะ แล้วค่อยเอามาซอย